กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer TV นะฮะ อยู่กับผมเช็คเช่นเคย กับ map Roblox นะครับ ที่มีชื่อว่า Collect the Body นั่นเอง ก็ประมาณว่าให้เราหาชิ้นส่วนร่างกายของตัวเองให้ครบนั่นเอง ประมาณนี้นะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันต้องหาชิ้นส่วนร่างกายของตัวเอง เพื่อสะสมแต้มสะสมคะแนนใน map นี้นั่นเองนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ช่อง nerogamer TV กันด้วยนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยละกันนะไปหาชิ้นส่วนของเรากันดีกว่า ไม่รู้มันอยู่ไหน ชิ้นส่วนของเราก็ไม่ก็เหมือนคนอื่นกันหมดเลยนะ เพราะว่าตัวของผมมันเป็นแบบ นี่ตัวใครก็ไม่รู้ เฮ้ย นี่แขนผม ผมเจอแขน ไอ้นี่มันไม่ใช่ของผมอ่ะ มันของใครก็ไม่รู้ มันมีทางขึ้นอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดู วิ่งไม่ได้นะ เกมนี้วิ่งไม่ได้นะครับ คือแบบ มันก็ต้องกระเดินกระเดินกระเดินไปอย่างนี้นะ โอเค ขึ้นขึ้นขึ้น ผมว่าน่าจะใช่แขนผม เอาเรื่อง คุณผู้ชม เอาเรื่องมาล่ะ ตรงนั้นน่ะอะไรอะ อะไรมันน้องแดงน้องแดงวะน่ะ ขาเหรอ ขาผมมันน่ะ เฮ้ย ขาผม คุณผู้ชม เราเจอแล้ว เราเหลือแค่ชิ้นส่วนตัว ชิ้นส่วนตัวจ๋า มันอยู่ไหนจ๊ะ ตัว แดดก็ไม่ได้นะ ผมติดเกมแบบพวกต้องกดแดดด้วยดิ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เราหาตัวไม่ได้หามือ มันต้องอยู่แถวนู้น ผมเชื่อว่ามันต้องอยู่แถวนู้น ไป เราไปดูกันดีกว่า นี่อะไรวะ เอ้ย อะไรวะ ขาใครวะเนี่ย ขาใครวะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ สลามเหรอ หรืออะไรอ่ะ ตัวจ๋า ตัวจ๋าอยู่ไหน Come on baby ไม่ใช่ใครเก็บตัวผมไปล่ะ เฮ้ยนี่เปล่า ไม่ใช่ นี่ไม่ อันนี้ไม่ใช่ ผมไม่ได้สปายกระเป๋า ผมเป็นตัวงงงงงงเลย ตัวงงงไม่มีว่ะ อยู่ไหนวะคุณผู้ชม ไม่มี ในถ้ำหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองดูในถ้ำกันดีกว่า นะฮะ มีไหม มีทางขึ้นด้วย ไม่มี อ๋อ หาวอัดซะเลย ตัวจ๋า อยู่ไหนจ๊ะ ตัวจ๋า แขนอีกแล้ว โอ้ย ไม่ ก็ อยู่ไหนวะ นี่ไม่ใช่ มันเป็นแบบ มาทางนี้ใช่ไหม ได้ตรงสีชมพูนั่นมันคืออะไรอ่ะคุณผู้ชม อันนี้ทำอะไรได้ไหมทำไม่ได้เนาะ อันนี้โซนอะไรก็ไม่รู้นะครับ เข้าไม่ได้นะ แล้วตัวผมอยู่ไหน ตัวผมอยู่ข้างบนหรือเปล่า นี่แขนของใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่ขโมยตัวเราไปหลายพวกนี้ ไม่มีนะผมไม่เห็นเลยเนี่ย ไม่เห็นตัวของผมเลย เฮ้ยนั่นเปล่าเนี่ย ไม่ใช่อ่ะมันเอ้ยนั่นเปล่าโน่นโน่นโน่น ผมว่าใช่ผมว่าใช่ผมว่าใช่แล้ว ผมว่าใช่ชัวร์ชัวร์ป้าบ นี่ไง เฮ้ยครบว่ะ ผมเจอตัวเองแล้ว แล้วยังไง แล้วเกมมันยังไงให้ไปเดินไปตรงจุดสี อ๋อ ข่าวอะไรทักหนาวะ นะครับมาจุดตรงนี้ แล้วมันก็หายไปอีกเนี่ยนะ คือ โอเคคือประมาณว่า ให้เราเก็บชิ้นส่วนนะฮะแล้วก็มาแบบ เนี่ยดูมันจะมี leaderboard อยู่ว่า ชิ้นส่วนของใครเก็บได้ครบแล้วเอามา ทำคะแนนได้ใครเลย ตีปากห่าวอะไรนักหนา นั่นนะประมาณนั้นแหละนะครับ <coughs> ใครเจอชิ้นส่วนของตัวเองครบก็เอามาที่จุดสีเหลืองนะฮะเพื่อรับคะแนน1คะแนนนั่นเอง นะง่ายดี ประมาณนั้น นะง่ายนี่หมายถึงรับคะแนนง่ายนะฮะแต่หาชิ้นส่วนเนี่ยก็เดินวนไปนะ ก็จะเจออ่ะคุณผู้ชม มันก็อยู่แบบกระจายไปตาม พื้นที่แหละเนาะ เกมมันประมาณนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากก็เดินหาตัวชิ้นส่วนของร่างกายของเราไปเรื่อยๆ แล้วพอครบนะฮะครบเสร็จก็ ห้ามเลอะถุย ผมห่าวอะไรนักหนาวะ โอ้ยจะบ้าตาย โอ้ยโทษครับไม่ห่าวก็ไอ ดีๆนะ อันเนี้ยคือแบบตอนนี้ยังตามหาตัวกับ ขาข้างซ้ายไม่เจอนะฮะผมว่าน่าจะอยู่ข้างบนอีกหรือเปล่า อ่ะนะสำหรับเกม Collect อะไรนะลืม Collect the Body นะฮะก็ประมาณนี้ละกันนะใครที่อยากมาเล่นเกมแบบชิลๆเพลินๆเดินหาร่างกายไม่มีจุดหมายอะไรขนาดนี้ก็ลองมาเล่นกันดูละกันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า คลิกเพื่อ drop ได้ด้วยเหรอกูจะ drop ทำไมล่ะของเราล่ะ <laughs> บ๊ายบายครับ